ที่นี่ไม่ใช่ภูเก็ตหรือชลบุรี แต่ที่นี่คือนครพนม สารพัดที่กินที่เที่ยวของชาวนครพนม ที่คนสกลอย่างเราไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ คาเฟ่ถ่ายรูปฟินฟินห้องพักจิบกาแฟชิลๆตื่นมาชมวิวพูลวิลล่า อาบแดดยามเช้าในสระน้ำฟินฟิน สวัสดีสวีดัตค่ะทุกคนวันนี้สองสาวขาเลาะจะพาไป The Three พูลวิลล่าที่ติดกับโรงเรียนเทศบาล หก จังหวัดนครพนม วันหยุดอันน้อยนิดแบบนี้เราเลือกไป The Three สะกดให้ถูกด้วยนะคะ T H R E E พูลวิลล่าสุดฟินมาพร้อมกับคาเฟ่สุดอลังการ เดินทางถึงวิลล่าแล้วก็หิวค่ะ ขอแวะคาเฟ่ก่อนแล้วกัน คาเฟ่บรรยากาศอบอุ่น มีที่นั่งริมหน้าต่างแบบนี้ และนี่คือเมนูของเรา
ไม่เล่นใหญ่เกินไปใช่ไหม
คาเฟ่เขามีเมนูหลากหลายมากเลยค่ะปังชิ้น honey toast กาแฟหรือจะเป็นเมนูบิงซูหรือเฟรนช์ฟรายทอด อยากบอกว่าขนมของที่นี่เขารสชาติเลิศมาก เฟรนช์ฟรายกรอบนอกนุ่มในคลุกผงปรุงรสแบบลงตัว เมนูและคอมเมนต์ของเราขอยกให้น้ำสตรอเบอรี่ชีสเค้กเชออร่อยมาก มาในส่วนของวิลล่าอยากบอกเลยว่าน่าสนใจเช่นกัน วิลล่าหลังใหญ่รองรับลูกค้าได้สี่ท่าน
ชั้นล่างชั้นบน
ส่วนห้องชั้นบนก็จะมีที่นอนฟินๆแบบนี้ ส่วนห้องใหญ่ชั้นล่างก็อลังการไม่แพ้กัน มีประตูรับลมและห้องใหญ่สะดวกสบาย วิลล่าเขามีเฟอร์นิเจอร์ครบครันเลยค่ะ มุมที่ชอบที่สุดตรงนี้เลยค่ะ หน้าต่างชมสระว่ายน้ำเหนื่อยแล้วของงีบสักพักเตียงนุ่มนอนสบาย สายๆหน่อยก็ลงมาเล่นน้ำค่ะสระว่ายน้ำเขาสะอาดมาก น่าเล่นสุดๆเลยทุกคน มีสไลเดอร์แล้วก็มีน้องเป็ดยางให้เล่นแบบนี้ค่ะ นอนรับลมจิบชาเย็นฟินๆสถานที่เขาเหมาะกับการมาเป็นกลุ่มมากๆเลยค่ะ เขามีอุปกรณ์สำหรับปิ้งย่างริมสระด้วยนะ แล้วช่วงค่ำเขาก็มีเซตหมูกระทะให้แบบนี้ด้วยค่ะ รวมในแพ็กเกจแล้วนะ อิ่มอร่อยสุดๆนอนหลับเต็มอิ่มแล้วตื่นเช้ามาจิบกาแฟ แล้วมานั่งทานอาหารเช้าริมสระน้ำ feel ลูกคุณแบบนี้เลย อาหารเช้ารวมในแพ็กเกจเช่นกันนะวันหยุดที่มีเวลาน้อยแบบนี้เราว่า The Three ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ ส่วนคะแนนที่เราให้ขอให้ดังนี้ค่ะ สถานที่เราให้แปดเต็มสิบเขาจัดออกมาได้ดีเลยนะคะ แต่ว่าแอบแคบไปนิดนึง เพราะว่าลูกค้าคาเฟ่เขาเข้ามาเรื่อยๆเลย เลยขอหักคะแนนนิดนึงนะคะ การบริการเราให้เก้าเต็มสิบค่ะ ความสะอาดแล้วก็ให้เก้าเต็มสิบเช่นกันสระน้ำก็สะอาดน่าเล่นมากๆ ส่วนรสชาติอาหารให้สิบเต็มสิบเลย ทั้งหมดนี้เรากินหมดเกลี้ยง ความคุ้มค่าเราให้เก้าเต็มสิบเลยค่ะ ค่าวิลล่าเฉลี่ยกับเพื่อนคนละเจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง แถมรวมอาหารสองมื้อด้วยนะ วันหยุดแบบนี้เพื่อนๆลองไป The Three ตามเราได้นะคะ